Intro ครับเพลงนี้อยู่ใน key F sharp minor ครับเริ่มต้นด้วยสายห้าช่องที่สอง hammer on มาสี่ ลงมาสายสี่ก็เหมือนเดิมครับมาช่องที่สอง hammer on มาสี่ สายสามก็เหมือนกันครับ ช่องที่สอง hammer on มาสี่ ช่องที่สองเราดันหนึ่งเสียง ไปแล้วก็ ต่อมาเราก็ดีดลงค่อยๆคลายลง ต่อไปช่องที่สอง hammer on มาสี่ ที่มาสายสี่ช่องที่สอง hammer on มาสี่ อ่าลงมาสายสามช่องที่สอง hammer on มาสี่ เอาช่องที่สองก็เหมือนเดิมครับ เป็นเหมือนเดิม ขยับมาช่องที่หกครับดันขึ้นเสียง อาร์มต้นโซโล่กลางครับ ดันสายคู่ครับนิ้วกลางสายสามช่องที่สิบหก นิ้วนางมาสายสองช่องที่สิบเจ็ด ดันสายสามมาครับช่องที่สิบหก เปลี่ยนสายไป ครั้งหนึ่ง คลายลงมา ล็อกมา ช่องที่สิบสี่ ขึ้นมาสายสี่ช่องที่สิบหก ลงไปสายสามช่องที่สิบสี่ หก จากนั้น ถอยมาช่องที่สิบสี่ครับออนมาสิบหกอีกครั้ง ตรงนี้พุทออฟไปเลยฮะ ชุดต่อมาก็ ดันสายสามสิบหกดัน คลายลงมาพุทออฟไปช่องที่สิบสี่ ขึ้นมาสายสี่ช่องที่สิบหก แล้วถอยมาช่องที่สิบสี่hammer on มาสิบหกอีกครั้ง อ่า ต่อนะครับ ตรงนี้เราก็ ลัดนิ้วมาแล้วก็สไลด์มาถึงช่องที่สิบ หกสายสี่ ลงมาสายสามช่องที่สิบสี่ หก เราไปช่องที่สิบสี่ แล้วขึ้นมาสายสี่ช่องที่สิบหกเล่นสี่ชุด จากนั้นชุดต่อไปมาขยับมาช่องที่สิบแปด เหมือนเดิมครับทำมันทำมันทำเหมือนกันแต่ว่าจะเล่นตรงนี้ช่วงนี้จะเล่นเร็วขึ้น ช่วงที่สิบหกกับสิบแปดนี่จะเป็นอ่า hammer on กับ pull off มาลงบล็อกคอร์ด E อย่างเนี้ยห้องไหน นิ้วชี้ก็อยู่ช่องที่สิบหกสายสองช่องที่ สิบเจ็ด งานดีดสองสายพร้อมกันนะ